สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้นะครับเป็นการเล่าหนังสือธรรมะชื่อเก๋ๆว่า สัจธรรมแห่งจักรวาล เป็นผลงานของทันตแพทย์สมสุจีรา ผลงานของสำนักพิมพ์อมรินทร์ธรรมะนะครับ ความสามารถของทันตแพทย์สม หรือเรียกสั้นๆว่าคุณหมอสม ที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ ความสามารถในการเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ให้เข้ากับธรรมะของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะหนังสือชื่อดังที่เคยออกมาแล้วอย่าง ไอน์สไตน์พบพระพุทธเจ้าเห็น และ The Top Secret ครั้งนี้คุณหมอสามารถนำความรู้สาขาต่างๆ ทั้งคณิตศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ นิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี จิตวิทยา โดยแต่ละศาสตร์สามารถนำมาเทียบเคียงให้เข้ากับหลักธรรมของพุทธศาสนาได้อย่างน่าสนใจ เอาละครับ เรามาว่ากันเป็นข้อๆดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ชีวพุทธ การหลงไหลในทวารหกเป็นต้นกำเนิดของกรรม ผมไม่เคยได้ยินคำว่าชีวพุทธมาก่อนครับ ในที่นี้คุณหมอได้อธิบายถึงเรื่องยีนและ DNA โดยนำมาเปรียบเทียบกับจิตเจตสิก โดยนำไปเชื่อมโยงเข้ากับวิบากกรรมทางพุทธศาสนา เพื่ออธิบายถึงทวารหกได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ในมุมมองทางชีววิทยาที่สัมพันธ์กับเวทนา ตัณหา อุปาทาน โดยสัมพันธ์กันในทางพุทธ พูดง่ายๆ ในหัวข้อนี้คือการยึดติดกับรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ความรู้สึก โดยไม่ตระหนักว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ เป็นการเร้ากิเลสแล้วก็จะเกิดการสร้างร่างกาย หรือความต้องการที่จะกลับมาเกิดในสังสารวัฏไม่มีสิ้นสุด และเมื่อไหร่ที่รู้ทันจึงมีโอกาสสัมผัสความว่างเดิมแท้ของจักรวาลได้ หรือที่เรียกว่านิพพานนั่นเอง ข้อที่ 2 สัจธรรมฟิสิกส์ ใจเย็นไม่มีจริง มีแต่ร้อนมากกับร้อนน้อย สรรพสิ่งทั้งหลายในจักรวาลเกิดจากการสั่นสะเทือนของพลังงานเล็กๆ คล้ายเชือก ทำให้เกิดเป็นรูปขึ้น ที่ทางพุทธบอกว่า นามสร้างรูป ในหัวข้อนี้เน้นในเรื่องของเวลาในมุมมองทางฟิสิกส์และศาสนา ปัจจุบันได้มีการพิสูจน์แล้วว่า เวลาเกี่ยวข้องกับมวลอย่างแยกกันไม่ได้ บนดาวดวงใหญ่ เวลาจะเดินช้ากว่าดาวดวงเล็ก ตามกฎของเทอร์โมไดนามิกส์ที่บอกไว้ว่า ยิ่งร้อนเวลายิ่งเดินเร็ว การเจริญสติจะช่วยให้สามารถเข้าใจจักรวาลได้ทั้งรูป นาม และเข้าใจมิติทั้งหมด รวมทั้งเข้าใจการไม่มีอยู่จริงของกาลเวลาระยะทาง ที่สุดแล้วก็จะเข้าใจความลับของจักรวาลที่ซ่อนอยู่ในจิตเรานี่เอง ข้อที่ 3 ธรรมะเคมี สติเป็นตัวแยกจิตบริสุทธิ์ออกจากกิเลส ในโลกแห่งโลกียะย่อมมีสิ่งที่คู่กันเสมอ คือมีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีทุกข์ มีสุข สรรเสริญ นินทา ดังนั้นวิธีที่จะพ้นทุกข์ คืออย่าเอาจิตเข้าไปรับอารมณ์บวกหรือลบเหล่านี้ การปฏิบัติธรรม คือการแยกรูปนาม หรือเปรียบเสมือนกระบวนการกลั่นน้ำบริสุทธิ์ที่แยกตัวออกมาจากสิ่งที่เจือปนอยู่ โดยใช้สติเป็นตัวแยก การเจริญสติมีคุณูปการหลายอย่าง เช่น ลดความเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจได้อย่างอัศจรรย์ เพิ่มภูมิต้านทาน ลดความตึงเครียด ช่วยสมานแผล กระตุ้นการไหลเวียน และทำให้เส้นเลือดไม่แข็งตัว ทั้งยังทำให้นอนหลับสนิทได้อย่างดีขึ้นอีกด้วย ข้อที่ 4 ธรรมรัฐศาสตร์ คุณภาพของนักการเมืองสะท้อนคุณภาพของประชาชน ถ้าประเทศใดประชาชนไม่ค่อยมีธรรมะ นักการเมืองก็จะเป็นเช่นนั้นแบบเดียวกัน และรวมไปถึงผู้นำประเทศอีกด้วย การเมืองจึงอาจเป็นภาพสะท้อนของจิตที่มีจำนวนมากในประเทศนั้น ในข้อนี้หากนักการเมืองมีจิตใจที่ใฝ่ธรรมะ โดยเห็นแก่ประโยชน์สุขของประชาชนเป็นที่ตั้ง ต่อให้เป็นการปกครองระบอบใดก็ไม่สำคัญ แต่ถ้าผู้นำปราศจากธรรมะแล้วล่ะก็ ไม่ว่าจะเป็นระบอบใด ก็ยากที่จะทำให้ประเทศชาติเจริญไปได้ ข้อที่ 5 นิติธรรม มีธรรมประจำใจก็ไม่จำเป็นต้องมีการตีความตามกฎหมายและลายลักษณ์อักษร ในทางพุทธศาสนาและทางกฎหมายจะให้ความสำคัญกับเจตนาเป็นสำคัญ ถ้ากระทำโดยไม่มีเจตนาและไม่ประมาท โทษทัณฑ์ที่ได้รับจะเบาบางมาก สิ่งหนึ่งที่ทางพุทธศาสนาต่างจากกฎหมาย คือแม้จะทำกรรมอย่างเดียวกัน มีเจตนาเท่ากัน แต่อาจได้บุญหรือบาปไม่เท่ากัน เช่น กรณีจงใจฆ่าเจ้านาย กับจงใจฆ่าบุพการี แม้จะได้รับโทษทางโลกไม่ต่างกันนัก แต่ผลกรรมนั้นแตกต่างกันมหาศาล หากทุกคนมีศีลธรรมประจำใจแล้ว การตีความตามตัวบทกฎหมายย่อมไม่จำเป็น เพราะทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่าความถูกต้องคืออะไร และถ้าปล่อยให้กิเลสตัณหาคลองใจแล้วล่ะก็ ยากที่สังคมจะสงบสุขไปได้ อีกทั้งอาชีพที่ต้องรับผิดชอบชีวิตผู้คนจำนวนมาก ย่อมมีโอกาสสร้างบุญอนันต์และบาปได้อย่างมหันต์อีกด้วย ข้อที่ 6 พุทธเศรษฐศาสตร์ คำนวณความสุขเป็นตัวเลขไม่ได้ แต่แบ่งปันได้ เศรษฐศาสตร์ว่าด้วยการจัดการทรัพยากรอันมีจำกัด เพื่อสนองความต้องการไม่จำกัดของมนุษย์ ต่างจากพุทธศาสนา พุทธศาสนานั้นไม่ปฏิเสธความจำเป็นพื้นฐานตามปัจจัยสี่ของมนุษย์ อาจจะร่ำรวยมั่งคั่งก็ได้ แต่ต้องไม่สนองกับความอยากที่ไร้ที่สิ้นสุด จนเบียดเบียนผู้อื่นหรือธรรมชาติ โดยยึดหลักทางสายกลาง เช่น เศรษฐกิจพอเพียง คือพอดี พอประมาณ ไม่เบียดเบียนตนเองและไม่ตระหนี่จนเกินไป ความสุขจึงหมายถึงการเป็นอิสระจากความโลภหรือความอยาก หลุดพ้นจากความโกรธและความหลง ไม่ใช่สุขที่เกิดจากการครอบครองวัตถุเลอค่า หรือได้รับคำสรรเสริญ ขณะที่เศรษฐศาสตร์อาจเกี่ยวข้องกับการผลิตเพื่อส่งเสริมความอยาก เกิดกิเลสตัณหาเพื่อให้เกิดกำลังซื้อมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจ จึงต้องรู้ให้เท่าทันว่า สิ่งที่ต้องการนั้นจำเป็น เหมาะสม หรือเพียงแค่อยากมีเท่านั้น ข้อที่ 7 คณิตจิตวิญญาณ ผีเสื้อกระพือปีกมีผลสั่นสะเทือนถึงดวงดาว คณิตศาสตร์มักถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อไขความลับในธรรมชาติ รวมทั้งสร้างเทคโนโลยีให้เจริญรุดหน้าได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะระบบเลขฐาน2ที่ทำให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ คณิตศาสตร์เชื่อในเรื่องของเหตุและผล เพราะสรรพสิ่งบนโลกล้วนสัมพันธ์กัน ดังนั้นการที่มนุษย์คนหนึ่งได้เกิดมาบนโลก ย่อมส่งผลกระทบต่อไปในวงกว้าง ซึ่งเหมือนกับหลักอิทัปปัจจยตาของศาสนาพุทธ ดังนั้นการใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท หรือมีสติอยู่ในปัจจุบันขณะเพียงเท่านั้น แม้จะมีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ แต่คงไม่สามารถกระทบกระเทือนหรือทำอะไรเราได้มากนัก ข้อที่ 8 ธรรมศึกษาศาสตร์ ร้อนรุ่มเพราะเรียนด้วยตัณหา ลื่นรมเพราะเรียนด้วยปัญญา วิธีเรียนในสมัยพุทธกาลเน้นการฟัง จากนั้นก็เป็นการอ่านและเขียนในภายหลัง เมื่อได้ฟังแล้วก็จะค่อยๆทำความเข้าใจ เมื่อมีโอกาสได้อ่านต่อมาจึงช่วยเสริมสิ่งที่ได้ฟัง สุดท้ายการเขียนจะเป็นการตกผลึกในขั้นท้ายสุด ทว่าการเรียนรู้ส่วนใหญ่ในปัจจุบันกลับเป็นไปในทางตรงข้าม การเขียนหรือจดเลคเชอร์ที่ทำให้เกิดการฟังอย่างไม่ตั้งใจ การอ่านต่อมาจึงเสียโอกาสและได้ประโยชน์น้อยลง ก็เป็นไปในทางท่องจำซึ่งจะหายไปได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน พุทธศาสนานั้นเน้นเรื่องการฟังหรือเรื่องของการเป็นพหูสูตรมาก ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเหนือวิสัยที่ในพุทธกาลเกิดการบรรลุโสดาบัน เพราะการฟังช่วยเกิดปัญญาได้อย่างรวดเร็ว หากการศึกษาเป็นไปในแง่ของการสร้างปัญญาในแง่ของอิทธิบาทสี่หรือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาหรือพรหมวิหารสี่ได้แก่เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาโดยไม่เน้นการท่องจำจึงจะทำให้เกิดการพัฒนาได้อย่างยั่งยืนที่สุด ข้อ 9 สัจธรรมแห่งจักรวาล สำหรับผู้ที่มีปัญญาแล้วธรรมะนั้นมีอยู่ทุกหย่อมหญ้า จุดประสงค์ของพระพุทธองค์คือเสริมสร้างให้มนุษย์เกิดปัญญาระดับที่ทำให้ตัดกิเลสตัดตัณหาสู่เส้นทางโลกุตระ ในขณะที่ฟากวิทยาศาสตร์ส่วนมากเป็นเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีแต่กลับกระตุ้นให้มนุษย์พบความสะดวกสบายทั้งทางกายทว่าทางจิตใจกลับบังเกิดความหวาดกลัววิตกกังวลกลวงเปล่าและมีความทุกข์ใจได้ง่ายกว่าเดิมมาก ในความเป็นจริงจักรวาลนั้นเกิดจากจิต เมื่อคุณเข้าใจจิตก็จะเข้าใจจักรวาลแต่การจะเข้าใจจิตได้ต้องแยกสติซึ่งเป็นองค์ประกอบของจิตออกมาเป็นผู้ดูนั่นเอง สุดท้ายนี้นะครับเล่มนี้อ่านได้เพลินๆเพราะมีการค้นคว้าและนำกรณีตัวอย่างทั้งเรื่องที่นำมาเล่าแทรกก็อ่านได้สนุกดีครับ ก็เหมือนกับเล่มก่อนๆของคุณหมอคือแนะนำมุมมองใหม่ๆตามข้อสังเกตและเชื่อมโยงมาที่พุทธศาสนาทั้งหมดซึ่งเวลาก็ได้พิสูจน์อยู่บ่อยครั้งว่าพุทธศาสนาได้พูดถึงหลายเรื่องและนำมาใช้กับทางโลกได้ด้วย พูดง่ายๆว่าศาสนาพุทธคือความเป็นปกติธรรมดาที่สามารถนำสิ่งต่างๆมาอธิบายได้อย่างละเอียดและเป็นธรรมชาติที่สุด จึงสามารถนำมาปรับใช้ได้กับหลากหลายแง่มุมของชีวิตซึ่งรวมทั้งศาสตร์ต่างๆที่มีการคิดค้นขึ้นมาในโลกนี้ด้วย หน้าที่ของวิทยาศาสตร์คือการค้นหาคำตอบทั้งภายนอกและภายในเพื่อมาตอบข้อสงสัยเมื่อได้คำตอบหนึ่งก็จะเกิดคำถามต่อไปไม่จบไม่สิ้น ส่วนพุทธศาสนามองสิ่งต่างๆตามที่เป็นจริงและเป็นไปเพื่อการพ้นจากกองทุกข์โดยอาจไม่จำเป็นต้องเน้นหาคำตอบในทุกเรื่องก็ได้ เมื่อถึงเวลาทุกอย่างจะคลี่คลายได้เองเหมือนเช่นที่เป็นมาเสมอ เอาละครับขอบคุณทุกท่านมากๆที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ